ฮัลโหล ผม Powerbenz ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สอนการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูการสอนกันนะครับ ขอให้แชร์กันก่อนนะครับ แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ และกดติดตามเพจ Powerbenz ให้ดีเลยนะครับ กดติดตาม Powerbenz YouTube ให้ดีเลยนะครับ จะได้แบบมีคลิปใหม่ๆออกมาสอนอีกเยอะเลยนะครับ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับใครมีแบรนด์หรืออยากสร้างแบรนด์นะครับ อยากจะแบบสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ เนี่ยต้องติดตาม Powerbenz ไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ วันนี้มี trick นะครับ trick ก็คือว่าให้เราพยายามนะครับ เอาตัวเองเนี่ยสร้างแบรนด์นะครับ เราใช้เวลาในการสร้างแบรนด์ก็จริง อาจจะปีหนึ่ง2ปี แต่มันคุ้มมากนะครับ ผู้ติดตามเพิ่มนะครับ รวยขึ้นมาคุ้มมาก แต่เราทำงานเนี่ยให้คนอื่นให้องค์กรอื่นเนี่ยทำ10 ปีเราก็อาจจะอยู่ที่เดิมนะครับ ทำตรงนี้ครับ คนสำเร็จใช้เวลา 1 ปี 2 ปี ใช้เวลากันทั้งนั้นนะครับ แต่มันคุ้มครับนะ ใช้เวลาไม่นานแต่เปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ แล้วก็มีวินัยครับสำคัญมากๆ ลงคลิปเป็นประจำนะครับ อย่างน้อยๆสัปดาห์ละ 3 คลิปครับนะ อันที่2ก็คือว่าคอนเทนต์ที่เราลงนะครับ วิดีโอที่เราลงเนี่ยต้องดีดีมีประโยชน์นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าเปลี่ยนชีวิตคน ให้คุณค่าช่วยเหลือผู้คน ถ้าเรายกตัวอย่างนะ ถ้าเราเปิดร้านซ่อมรถเราก็ให้ความรู้เรื่องรถนะครับ ถ้าเราเป็นเกษตรกร เราให้ความรู้เรื่องเกษตรกร เรื่องพืชผักนะครับ ถ้าเรา เป็น ครูดนตรีเราก็ให้ความรู้เรื่องดนตรีเลยนะครับ เนี่ยคือการที่เราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สื่อฟรีไม่ต้องพึ่งทีวีต่อไปแล้วนะครับ การันตีครับ ผู้ติดตามของ Powerbenz เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ เราสะสมไปครับ 1 ปี 2 ปี คุ้มคุ้มนะ ดีกว่าว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เห็นคนอื่นเขารวยกัน นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ ใช้แอปพลิเคชันฟรีนะครับ ชื่อ Viva Video นะครับ ตัดต่อง่ายๆครับ บอกเลย ผมรู้ทุกคนทำได้นะครับ เข้าตัดต่อวิดีโอครับ ตรงนี้ครับใช้ฟรี ถ้าต้องการเวอร์ชันเต็มก็ให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด เขาเรียกว่าเสียเงินนะใช้คือจ่ายเงินเพื่อซื้อเวอร์ชันเต็มไม่กี่ร้อยครับ ไม่กี่ร้อยต่อปี เดี๋ยวผมจะเลือกวิดีโอมาเอามาตัดนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้ พอเลือกมาแล้วครับ แต่ถัดไป คลิปนี้ก็คือผมจะ ตัดวิดีโอให้ดูนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปเล่นตาม แล้วเราลองใช้เครื่องมืออื่นๆนะครับ ของโปรแกรม Viva ให้เราลองใช้เองนะ แต่ที่ทำให้ดูนี้ทำตาม ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมันมีอีกปีกย่อยมีอยู่บ้างไม่ได้เยอะมากหรอก เราก็ค่อยๆ เรียนรู้ไป
ฮัลโหลผม Powerbenz ครับ สวัสดี
สังเกตว่าเวลาเรากด play ที่อยู่ตรงซ้ายมือวิดีโอก็เล่น ถ้าเราเลือกตรงข้างล่างนี้ครับ เห็นไหมครับ แถบข้างล่างตรงกลาง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ มันจะขยับได้ ตรงนี้ครับ เราอยากตัดตรงไหนนะครับ กด play ไปก่อน
ฮัลโหลผม Powerbenz ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สอนการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ
เราก็ฟังไปเรื่อยๆ
ก่อนจะไปดูการสอนกันนะครับ ขอให้แชร์กันก่อนนะครับแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ
ตรงไหนอยากตัดก็ค่อยตัดบางคนพูดสะดุดพูดผิดพูดถูก
และกดติดตามเพจ
ชะงักไป
Power Benz
กดตัดตรงไหนรู้ไหมครับ
เลยนะครับ
กดหยุดก่อนนะครับ ตรงเพย์ครับ ที่เป็นขีด2ขีด แตะปุ๊บจะหยุด แล้วเราก็ นี่ครับ ตรงรูปกรรไกรนะครับ ถ้าเราแตะปุ๊บ มันจะแบ่งแบบนี้ นะครับ เราเลื่อนไปครับ ต้องการตัดตรงนี้ กดแบ่ง เห็นไหมครับ จะเป็นท่อนตรงกลาง เห็นไหมครับ ที่มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงกลางเล็กๆ แล้วเราก็นี่ครับ คำว่าลบเนี่ยตรงถังขยะ แตะคำว่าลบนะครับ มันจะลบทันที อันนี้ผมไม่ลบนะ นี่ผมให้ดูตัวอย่าง วิดีโอนี้แทบไม่ต้องตัดเลย
ฮัลโหลผม Powerbenz ครับสวัสดีครับ
เพราะว่าผมพูดรวดเดียวจบ
คลิปนี้สอนการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ
โดย แทบไม่มีสะดุดเลยนะครับ
ก่อนจะไปดูการสอนกันนะครับ
หรือ อาจจะไม่มีสะดุดเลย
ขอ ให้แชร์กันก่อนนะครับแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ
ผมก็ไม่รู้จะตัดตรงไหนนะ
และกดติดตามเพจ Power Benz ให้ดีเลยนะครับ
เนี่ยครับง่ายๆเลย ตัดตรงนี้
กดติดตาม Powerbenz YouTube ให้ดีเลยนะครับ
เดี๋ยวดูกันยาวๆครับ
จะได้แบบมีคลิปใหม่ๆออกมาสอนอีกเยอะเลยนะครับ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับ ใครมีแบรนด์หรืออยากสร้างแบรนด์นะครับ อยากจะแบบ
ทีนี้
เราใช้เวลา
เราเลื่อนข้ามได้ครับ
Powerbenz เพิ่มขึ้น ทุกวันนะครับ เราสะสมไปครับ1ปี2ปี คุ้มนะ ดีกว่าว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เห็นคนอื่นเขารวยกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ
ผมจะตัดตรงนี้
นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ
นี่ เพราะตรงเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันทิ้งยาวเปล่าประโยชน์ครับ นี่ผมกดตัดแบ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ลบไปเลยเห็นไหม ทีนี้ครับ เราจะใช้ในการอัปโหลดลงวิดีโอลง Facebook สัดส่วนหน้าจอให้เราปรับด้วย ตรงคำว่า Canvas และพื้นหลังตรงนี้ครับ แตะเข้าไปเห็นไหมครับ จะมี1ต่อ1 4ต่อ5 เลือก1ต่อ1ครับ เป็นแบบนี้ กดถูกครับ ทีนี้ ผมจะเลือกลูกเล่นอีกนะครับ ผมจะเอาวิดีโอ มาสร้างสีสัน ก็แตะตรงนี้ครับ เห็นข้างล่างนะครับ จะมีคำว่าทีมเพลงคลิปวิดีโอ ถ้าเราต้องการ ตัดต่อคลิปเราเลือกตรงคลิปก่อน แต่เครื่องหมายนี้ครับ เครื่องหมายบวก แล้วผมจะเลือกคลิปที่ผม เอามาในการตัดต่อเห็นไหมครับ เป็นคลิปคนผิวดำเต้น แล้วก็แตะคลิปนี้ค้างไว้ เห็นไหมครับ มันลบก็คือถ้าลบนี่ลากลงมาลบนะ แต่ผมไม่ลบ ผมจะเลื่อนมาด้านหน้า ผมจะไว้ด้านหน้าคลิป ที่ผมพูด ทีนี้เนี่ยผมจะตัดตัวนี้แหละ ผมจะกดฟังก่อน ผมจะตัดตรงไหน ผมจะไม่ใส่ยาวมากนะครับ เอาพอเป็นสีสัน เดี๋ยวผมจะหาจังหวะก่อน นี่ ผมจะเอาแค่นี้แหละ ถ้างั้น ตรงนี้ผมลบเลย เราจะต้องดูไปตัดไปนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะใส่กรอบที่ผมทำมา แบบนี้ครับ เดี๋ยวเอาให้ดู ให้เราเลือกตรงนี้ครับคำว่าข้อความและเอฟเฟกต์ เพื่อนๆน่ะ อย่างที่บอกค่อยๆทำครับ ค่อยๆลองเล่นดู ทุกคนทำได้ครับ ทุกคนทำได้ การันตี ผมจะเลือกนี่ครับ มันจะมีเอฟเฟกต์มากมาย เห็นไหมครับ มีข้อความ มีสติกเกอร์ มีเอฟเฟกต์ เนี่ย เราเลือกเล่นได้เลยนะครับ ผมเลือกภาพตัดปะ เพราะเราจะดึงภาพจากภายนอกเข้ามา แล้วภาพนี้ครับเขาเรียกกรอบ เห็นไหมครับ กรอบนี้ก็คือว่าเป็นกรอบที่นิยมใช้กัน นี้ผมก็ทำด้วยมือถือนะครับ กรอบนี้ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำในคลิปต่อไปนะ อย่างแรกคือทุกคนนะครับ กดแชร์ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป แล้วก็กดติดตาม กดติดดาว ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่กรอบ ผมก็จะจับขยายให้เขาตรงล็อกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่ครับ ทีนี้สังเกตว่าวิดีโอยังไม่ตรงใช่ไหมครับ นี่ครับให้เราเลือกคำว่าคลิปและแก้ไข คลิปและแก้ไขและคำว่า Canvas Canvas เนี่ยเราจะแบบสามารถขยับวิดีโอได้ เห็นไหมครับ ขยับไม่ได้เท่านั้นครับ ขยายได้ด้วย ผมจะขยายให้โลโก้หายต้องขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ลองกดดูครับ เห็นไหมทีนี้เลือกคำว่าข้อความและเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็แตะค้างไว้ตรงรูปภาพนี้ครับ เป็นเส้นด้านล่างนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แต่ตรงนี้ครับ ลากครับ ลากไปเลย ผมจะลากให้สุดนะ สอนกันง่ายๆนะครับ สอนกันง่ายๆ แล้วก็ดูไปนะครับ ทำตามไป
ใจร้อนไม่ได้นะครับของแบบนี้นะครับ แม้แต่ผมเองก็ใช้เวลาทำนะครับ นานนะครับกว่าจะทำเป็นแบบนี้ นานเพราะว่ามันมีรายละเอียด นี้เท่ากับย่นระยะเวลาแล้วนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าเรียนรัดนะครับ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง แต่ว่าทุกคนก็ต้องเริ่มจากเบสิกกันนะ อยู่ดีอยากรู้เร็วๆรู้เร็วๆแล้วคุณทำไม่ได้ก็เหมือนเดิมนะครับ รู้ไปก็ทำไม่ได้นะครับ คือต้องลองเล่นเองนะครับ แล้วก็ แต่ตรงคลิป เลือกคำว่าคลิปแก้ไขนะครับ คลิปก็คือถ้าเราต้องการตัดคลิปเลือกคำว่าคลิป นะครับ ถ้าเอฟเฟกก็คือเลือกคำข้อความและเอฟเฟก ทีนี้ครับ แต่ตรงคลิปแล้วผมจะขยับคลิปเห็นไหมว่าคลิปมันไม่ตรง ก็เลือก Canvas เหมือนเดิม แล้วเราก็เลื่อนนี่ครับ Canvas นะครับ เลื่อน วิดีโอ ให้มันอยู่ใน เห็นไหมครับ ให้มันอยู่ในกรอบแบบนี้ โอเค เห็นไหมครับ อยู่ในกรอบแล้ว โอเค ลองเพย์ดู
ผม Powerbenz ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สอนการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ
เห็นไหมครับ เราก็มีกรอบแล้ว
ก่อนจะไปดูการสอนกันนะครับ ขอให้แชร์กันก่อนนะครับ แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆ
ผมจะทำคลิปเนี่ยคือให้เสร็จเลยนะ ให้เสร็จเลยเพื่อนๆจะได้แบบเอาไปดูแล้วไปทำตาม กับเมนูด้านล่างต่างๆนะครับ ผมขอไม่ชี้จุดนะครับ แต่ผมพูดบอกเลยนะครับ อย่างเช่น ให้แตะคำว่าคลิปและแก้ไขนะครับ ให้แตะคำว่าข้อความ แบบนี้ และเพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ เพราะนี้ก็คือว่าเป็นการแบ่งปันฟรี ฟรีแต่ผมก็ทำเต็มที่นะครับ ด้วยเวลา ที่จำกัดด้วยนะครับ เพราะว่าต้องดูแลคอสนะครับ และลูกค้า ผมก็จะพยายามทำคลิปมาแบ่งปันอย่างนี้นะครับ ทีนี้วิธีการอัปโหลดนะครับ ถ้าเราตัดต่อเสร็จแล้วนะ อันนี้เห็นไหม นี่คือเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆครับ กดบันทึกเลย กดบันทึกแล้วเห็นไหมครับว่าจะมีคำว่า 720 นะครับ Full HD ก็ 1080 แต่ถ้าใครยังไม่เสียตังค์ซื้อนะครับ รายปีก็ประมาณ ไม่เท่าไหร่ไม่กี่ร้อยหรอก ก็จะได้แค่ปกติ 480 นะครับ ในขนาดความละเอียดนะครับ ก็ลองเล่นกันดูก่อนแล้วค่อยเสียตังค์ก็ได้นะครับ ไม่แพงเลยคุ้มมาก เอาไปสร้างธุรกิจ เอาไปแบบ โฆษณาขายของตัวเองขายอะไรครับ ขายไส้กรอกขายลูกชิ้น ขายอาหารปลาอาหารแมว ขายเสื้อผ้าหน้าผมครีมเครื่องสำอางอ่ะ ก็เอามาทำวิดีโอสิครับ ให้มันน่าสนใจ นะครับ ทีนี้พอเราแตะคำว่า 20 แตะเลย จะทำการโหลดวิดีโอนะครับ เมื่อถึง 100% นะครับ วิดีโอนี้จะถูกจัดเก็บที่เครื่องเราทันที เป็นอันจบนะครับ
โอเค เมื่อทุกคนดูแล้วเอาไปลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ วิดีโอเนี่ยทั้งผมและผู้คนมากมายทั่วโลกเนี่ยทำวิดีโอโปรโมทสินค้าของตัวเอง สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สร้างรายได้มหาศาล เปลี่ยนชีวิตผู้คนไปมากมายแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ทำนะครับ คนอื่นเขาก็ทำไปถึงไหนแล้ว ดังนั้นเนี่ยต้องทำแล้ว ยิ่งเศรษฐกิจในยุคนี้และโรคระบาดต่างๆทำให้งานเดิมๆเนี่ยโดนทำลาย ดังนั้นเราต้องเอาตัวเรานะเปลี่ยนเป็น product ดิจิตอลเข้าสู่โลกออนไลน์นะครับ และถ้าใครต้องการที่จะลงลึกทั้งการยิงโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย แบบมีtrick เทคนิคพิเศษ เจาะเข้าไปในกลุ่มที่เราต้องการ ใครขายอะไรครับ เจาะเข้าไปเลย ไปหาลูกค้าเข้ามาหาเรานะครับ รวมถึงการตัดต่อวิดีโออย่างเขาเรียกรายละเอียดลงลึกนะครับ ผมมีคอร์สนะครับ ตัดต่อวิดีโอ ไม่พอเท่านั้นพิเศษมากๆครับ คนที่เรียนนะครับในคอร์สของผมนะครับ จะได้ผมเป็นที่ปรึกษา กันนะครับ อันไหนทำไม่เป็น อันไหนติดขัดอะไร เราถามเราช่วยกันแก้ไข จนเราทำเป็นทำได้ทำสำเร็จไปเลย แล้วไปเจอกัน